ยอดคนมหางาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ยอดคนมหางาน
ยอดคนมหางาน ช่วงเวลาเรียนรู้เพิ่มเสริมอาชีพนะครับ และแน่นอนวันนี้เราต้องมีไอเดียดีๆ เด็ด ๆ ในการสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรือการหารายได้เสริมมาฝากกันอย่างแน่นอนครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งอาชีพในวันนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเราไม่เคยนำเสนอมาก่อนและน่าสนใจมากๆเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นศิลปะหรือว่าเป็นเสน่ห์ของไทย
ครับ อื้อหือ
ที่ไม่เหมือนชาติใดในโลก
ขนาดนั้นเลย
นั่นก็คือการร้อยมาลัย
โอ้โห
อ่ะถูกไหมพี่ ปกติพี่ไปต่างประเทศพี่เคยเห็นไหมล่ะ
เออ ก็จริงเนาะที่อื่นไม่มีจริงๆเป็นการจัดดอกไม้สไตล์ไทยๆ
ถูกไหม
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นเขาบอกว่าที่ที่เราจะไปดูสถาบันที่จะมาสอนนั้นเป็นสถาบันที่สืบทอดวิชานี้กันมานับร้อยปีแล้ว
จิต โอ้โห
โอ้โหเก่าแก่โบราณโบราณมาก
เห็นเชฟบอกว่าเขาขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของแบบว่างานวิจิตรอาหาร
ใช่ครับ
งานชาววังต้องที่นี่เลย
ที่นี่เลยครับผม
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นที่ไหนนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สุนีวรชนะนันท์ค่ะ อาจารย์ประจำแผนกคหกรรมศาสตร์ค่ะ สอนวิชาปัจจุบันนี้คือวิชางานมาลัย การจัดดอกไม้ค่ะ คือถ้าวิชางานมาลัยเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทมาลัยต่างๆ ต้องรู้ส่วนประกอบของงานมาลัยของของของมาลัยชนิดต่างๆ แล้วก็จากงานมาลัยชนิดต่างๆเนี่ยเขาต้องรู้ถึงวิธีการวิธีการร้อยวิธีการประกอบ และวิธีการนำไปใช้ รูปแบบของมาลัยเนี่ยจะมีมาลัยชำร่วยหนึ่งมาลัยคล้องมือ มาลัยสองชายนะคะ แล้วก็มาลัยตัวสัตว์ เราสอนทำมาลัยมาลัยกลมชำร่วย ประเภทมาลัยชำร่วยค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนการร้อยมาลัยกันมาแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะนำความรู้มาประยุกต์ใช้กับการทำเครื่องแขวนนะคะ ซึ่งวันนี้สำหรับตัวเครื่องแขวนนี่นะคะองค์ประกอบหลายๆส่วนเราก็จะเริ่มมาจากพื้นฐานมาจากการเรียนร้อยพวงมาลัยนะคะ ซึ่งส่วนประกอบมันก็จะมีหลายๆอย่างที่คล้ายกันอย่างเช่นอุบะอย่างเงี้ยนะคะ ตัวพวงมาลัยที่นำมาประยุกต์ใช้ในการประกอบเป็นเครื่องแขวน เครื่องแขวนขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับในวันนี้เครื่องแขวนที่เราสอนนะคะเป็นกลิ่นตะแคงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดอกไม้ค่ะ ก็จะมีดอกรักดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ดอกกล้วยไม้ ซึ่งเครื่องแขวนกลิ่นตะแคงนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบก็คือมีตัวเครื่องแขวนนะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีตัวอุบะเป็นอุบะไทยทรงเครื่อง แล้วก็อุบะ ตุ้งติ้งขาเดียวค่ะนำมาประกอบกันค่ะ สำหรับมูลค่าของชิ้นงานนะคะ อย่างเช่นกลิ่นตะแคงเนี่ยนะคะ ถ้าเราเป็นงานที่ละเอียดหรือรายละเอียดของงานเยอะราคาก็จะสูง อย่างเช่นตัวที่เราสอนในวันนี้ก็ราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน ค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานว่าเรามีองค์ประกอบหรือรายละเอียดเพิ่มมากแค่ไหน
ถ้ามาลัยพื้นฐานสำหรับชาวบ้านนะคะมาลัยไหว้พระอะไรต่างๆเนี่ยมันถ้าในในตลาดนะมันก็จะเป็นไปได้ตั้งแต่สิบบาทไปถึงห้าสิบร้อยหนึ่งอะไรนั่นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวาระโอกาสที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยพอเด็กที่เป็นแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะขาดอีกอย่างหนึ่งคือขาดทักษะในเรื่องของการร้อยแล้วก็ความละเอียดประณีตเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราเนี่ยจะส่วนจะส่วนใหญ่จะสอนให้เด็กสร้างอาชีพในระหว่างที่เรียนเช่นการรับงานมาให้น้อง ได้ทำแล้วก็เงินรายได้ที่ได้ก็จะเป็นของเขา อันนี้คือการสอนที่เขาเริ่มต้นเริ่มต้นใช้วิชาชีพที่เรียนเนี่ยสร้างรายได้แล้วก็สอนให้เขาคิดต้นทุนกำไร
ร้อยจนหมดหกสิบกีบพอเราแยกยอดรักไว้เสร็จยอดรักเราจะเอาไปใช้ร้อยมาลัยซีกยกลายสวัสดีครับชื่อคณิสรศิริบุญเป็นนักศึกษาฝึกสอน สาขางานคกรรมศาสตร์วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาครับก็นำวิชาความรู้ในด้านงานคกรรมศาสตร์ที่ศึกษาทั้งทักษะและวิธีการไปศึกษาต่อ และนำกลับมาใช้ ในการสอนนักเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับที่ได้สอนเด็กและถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ได้เรียนมาครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาศึกษาที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาเพราะว่าเมื่อเราได้ศึกษาวิธีการพื้นฐานของงานดอกไม้แล้วเราก็สามารถนำไปปรับใช้ทำให้เกิดอาชีพของเราได้ไงครับแล้วก็งานดอกไม้เนี่ยมันทำให้เรามีความ คิดสร้างสรรค์ มีความใจเย็นอย่างเงี้ยครับแล้วเมื่อผู้รับงานของเราไปแล้วมีความพึงพอใจไงครับเราก็รู้สึกดีใจ
อ้าวเป็นยังไงล่ะ
อืม
ต้องบอกว่าสาวสวยแบบแอนเนี่ยอยากจะไปนั่งร้อยมาลัยเขาสอนวิธีการร้อยมาลัยหลายแบบมากๆแบบสุดท้ายนี่นะโอ้เขาใช้ในงานมงคลหรือว่างานราชพิธี
อืม ใช่ครับ ฮะ จะบอกว่าแบบปัจจุบันนี้แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะถือว่าแบบหาดูได้ยากแล้วครับผมอ่ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะเอาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะเชฟ
อืม อ๋อก็ยังอยู่ในหมวดของศิลปะอยู่
อ่า
แน่นอนแต่วันนี้ก็ต้องเป็นแบบอะไรที่แบบเก๋ๆขึ้นมาหน่อยทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
นะครับผมเราจะมาทำในเรื่องของเรซินกันครับ
อ๋อ
ชอบไหมชอบไหมหล่อเรซินให้เป็นรูปนู้นรูปนี้ให้เป็นโมเดลอาหารให้เป็นแพะเป็นแกะเป็นไก่เป็นหมูได้หมดเลยขอต้อนรับนะครับอาจารย์บุญธรรมรัตนวงกฎและน้องพิสิทธิ์พงษ์อารามเรืองสกุลครับ
ยอดคน มหางาน
เจอค่ะอาจารย์น้อยกับน้องบอมเบย์นี
เชิญเลยครับผมเชิญตรงนี้เลยครับ อือหื
่
อ
โอ้โหมาวางอยู่ตรงหน้าเราแล้วอ่ะดูสิมันเกิดเป็นงานแบบเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับผม
ฮะ
อ่ะ
กะเพราหมูกรอบไหมครับน้องแอร์
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอาจจะ
อาจารย์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรซินเนี่ยสามารถเอามาทำ product อะไรได้บ้างคะ
อ๋อเอาเริ่มต้นง่ายๆก็ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะฮะเอาเป็นอย่างเราหล่อสามารถหล่อเป็นชั้นๆได้
ค่ะ อ่า
นะเป็นที่ระลึกที่ติดตู้เย็นเป็นพวงกุญแจนะฮะเป็นที่ระลึกนะครับหรือ
ค่ะ
หรือทำไอ้พวกซิลิโคนเนี่ยสามารถถอดพิมพ์หล่อสบู่หล่อเทียนอะไรได้นะฮะในผลพวงพอได้นะฮะหรือไม่งั้นก็เป็นของโชว์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกรูปเคารพ้
อ๋อ ค่ะ โอ
นะเป็นรูปเคารพ
ค่ะอันนี้ทำจากเรซินหมดเลยเหรอะคะอาจารย์
นะหรือ เรซินหมดครับเรซินหมดหรือตรงนั้นก็เป็นของใช้พวกประเภทให้ปลา
ค่ะ
ของปลอมให้ปลารอด
อ๋
ใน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 บ่อปลา
อ๋อคือแช่น้ำแช่อะไรไม่เป็นไร
อ
ได้ไม่ไม่เป็นไรครับนะหรืออีกหนึ่งก็ของโชว์ของของกินฮะ
โอ้
อันนี้คือเขาเรียกว่า mock up
อันเนี้ยน่า สนใช่
ครับของโชว์ที่ไปตาม
mock up ทำของเลียนแบบ
ครับ
อันเนี้ยมีประโยชน์มากพี่พี่ทำร้านอาหารไง
ฮะ อืม
บางทีแบบมันจะเอาแบบของสดมาโชว์ทั้งวันมันก็ชืดไงเราก็เก็บของสดไว้ในตู้ดีๆแล้วเอาของปลอมมาโชว์
เสีย
อืม
แทน
อาจารย์อันนี้คือซื้อปกติแล้วใช้ได้เลยไหมคะ
ครับก็ถ้าซื้อจากร้านบางทีเขาก็ผสมให้แล้วแต่ถ้าจริงๆตัวเรซินจริงๆเขาจะเป็นอย่างนี้ใส
ค่ะ เป็นแกลลอนใส
อืมแกอย่างแกตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ๆฮะเราซื้อมา
ๆกี่บาทคะอาจารย์
สี่ร้อยมั้งฮะ
สี่ร้อย
อ๋อก็ไม่แพงนะ
จำไม่ได้ฮะไม่แพงสี่ร้อย
สี่ร้อยนี่ทำทำไก่ได้กี่ตัวกลับมาไก่แล้ว
สองตัว
โอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเพราะเขาขายกัน
อ่า
ฮะอืมนะครับฉะนั้นเพราะสายนี่ใช้คำว่าเรซินด้วยหล่อด้วยตัวเขาเองไม่ได้เขาเป็นสารเคมีเขาต้องมีใช้คำว่าสารประสานก็คือ
ตัวเป็นพันนะ
ค่ะ
เรซินแล้วตัวโคบอลต์ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ
นะก็คือเราใส่ตัวนี้เราใส่โคบอลต์ไปแล้วประมาณ
อาจารย์ผสมแล้ว
ครึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะครึ่งเปอร์เซ็นต์
นะถ้าเกิดไอ้หนึ่งโลก็ประมาณสิบแปดหยด
อืม
เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เขย่าเข้าไปอันนี้อยู่ได้เป็นเดือน
ค่ะ
ยังยังไงเขาก็ไม่เซ็ตตัว
ค่ะ
อืมและอีกประสานหนึ่ง
ต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอนุมัติเหมือนตัวกดปุ่มจะให้เริ่มให้แข็งแล้วใส่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อสารช่วยแช่
ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็ไม่แข็ง
ช่วยแข็ง
อ่า
อ๋อเหมือนเหมือนคล้ายๆกับซิลิโคนเหมือนกันต้องเป็นตัวช่วยแข็ง
ฉะนั้น ครับใช่ ต้องมีตัวช่วยนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะตอนนี้น้องเขาจะให้น้องเขาผสม
อ่า
อ่า
แล้วกะประเขาเรียกว่ากะปริมาณเอาเนาะไม่ต้องเหลืออ่ะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้
เสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชมที่ผมย้ำนิดนึงว่าอันนี้เราทำปริมาณน้อยนะครับถ้าเกิดทำเยอะๆเนี่ยควรจะ ปิดแมสควรจะอะไรให้ถูกต้องนะครับผมอันนี้เราแค่สาธิตให้ดูแค่อันเดียวเท่านั้น
มีที่ปิด
ใช่
นะครับอืม
อันนั้นอะไรอีกแล้วอาจารย์
อันนี้ สีฮะ นะฮะเพื่อเราต้องการให้มีสีสัน
อันนี้คือ
แบบนี้
แล้วก็ ครับเราก็ใส่สีอันนี้เป็นสีหล่อใส
อืม
ใส่ลงไปเยอะไหมอาจารย์ค่ะอันนี้
ครับ นิดเดียวฮะ
อ่าเมื่อกี้บอมเบย์ใส่ลงไปนิดนึง
เพราะสีนี้เขาเข้มข้นใส่นิดเดียวเท่ากับหัวไม่ขีด
ใส่แล้วอ่ะ
นี่
นะใส่แล้วก็คนเราคิดว่าโอเคสีเราพอใจไหม
อือฮึครับ
นะมันปรุงแต่งพอใจไหมถ้าเกิดอ่ะโอเคแล้วเราก็
ครับ
ใส่ตัวทำแข็ง
อา
นะตัว่ทำให้แข็ง
อ๋อต้องผสมให้เสร็จก่อนแล้วใส่ตัวทำแข็งทีหลัง นับอยู่ใช่ไหมลูก
เก้าหยดดอกประมาณ
อ่าครับผม
เก้าหยดสิบหยด
คืออาจารย์ใช้ของอะไรง่ายๆตลอดนะเนาะเดี๋ยวก็กระดาษเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องไปลงทุนซื้ออะไรมากมายเนาะ
อืม ใช่ฮะไม่ต้องลงทุนซื้อ
หยิบของที่มีอยู่รอบตัวนี่แหละ
ฮะ แค่นี้แล้วแต่เราก็รอฮะ
แล้วต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนอะ
ก็ประมาณห้าทีฮะแต่ว่า
ห้านาทีเองเหรออุ้ยเร็วอะ
ครับ อยู่อยู่ที่เราฮะใส่เยอะใส่ตัวม่วงเยอะบางทีคนๆแล้วแข็งเลยก็ได้
อาจารย์สมมติว่ารอเสร็จปุ๊บพอมันเริ่มแห้งปั๊บจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ได้แบบนี้ฮะอ่าแล้วเราก็จะ
เสร็จหรือยังคะอาจารย์อย่างนี้
เรียบครับยังไม่เสร็จฮะอันนี้เราจะได้แค่ชิ้นแรก
ยังค่ะ
พอแกะมาเราก็จะได้อย่างนี้
เกลี้ยงๆแบบนี้เลย
ฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ได้เสร็จได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราจะทำเป็นแบบหัวใจหยอดหัวใจ
ค่ะ สมมติหนูอยากได้ลายหัวใจสีแดงเพิ่ม
ครับก็เราก็ผสมเรซินนะ ก็ใส่ใส่ไปใหม่อีกนะฮะอีกอันหนึ่ง
ก็คือแยกเหมือนผสมแบบเนี้ยเข้าไปอีก
ใช่ผสมเป็นสีแล้วก็หยอดแค่นั้นเอง
อ่าถ้าสมมติว่าอยากได้ลายอะไรเพิ่มก็คือทำเรซินเพิ่มเปลี่ยนสีได้แล้วก็หยอดลงไปแบบนี้เหรออาจารย์
หยอดครับใช่ฮะ
ให้พอดีพอดีแต่อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องใส่พิมพ์อะไรแล้ว
ไม่ต้องใส่อะไรหยอดเข้าไปครับ
กะเอา อ่าพอแห้งปุ๊บก็จะได้เป็นแบบนี้
อืม
เสียบก้านอย่างนี้เข้าไปปุ๊บ
ครับเราเจาะรูแล้วก็เสียบก้านเข้าไปแล้วก็ติดกาว
อื
กาวตาช้างหรืออะไรก็ได้อันนี้ง่ายๆเป็นดิ่มดาบัตรอะไรก็ได้อันนี้ง่ายๆฮะ
ม อันนี้คือแบบว่าเบสิกง่ายๆ
เบสิกง่าย
สมมติว่าบางคนบอกอยาก paint เห็นอาจารย์เตรียมสี paint มาด้วย
ๆอ๋อครับ
อ่าอ่าอ่ะเป็นอันนี้เลยแบบอยากเพ้นตัวนี้เลย
อ่ะ
ครับอืม
อาจารย์ต้องใช้สีอะไรครับ
สีอะคริลิกฮะอย่างสมมติตุ๊กตาพวกนี้หล่อไม่ แต่ว่าถ้าถ้าเราจะ paint เนี่ยเราเราเราไม่ใช้เรซินใส
ครับ
เราต้องใช้ผสมให้มันสีสีทึบ
ค่ะ
นะสีขาวสีอะไรนะพอได้เสร็จเรียบร้อยเสร็จเราก็เอาสีอะคริลิกประเภทอะคริลิกนะฮะอ่า
ต้องใช้อะคริลิก
ก็คือเหมือนนั่งเหมือนระบายสีวาดรูปเหมือนเราไประบายปูนปลาสเตอร์เล่นอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมครับ
เหมือนระบายสีฮะ แต่ แต่มันจะง่ายกว่า เราเขียน paint บนกระดาษ เพราะ paint paint กระดาษเนี่ยถ้าไม่มีพื้นความรู้เนี่ย paint เป็นตุ๊กตาเนี่ยยาก
อ่า
แต่ถ้าอันนี้เป็นตุ๊กตาเขามีอยู่แล้ว
มันมีความนูนความ
ความนูนอยู่แล้วเรา
อืม
paint ยังไงก็ได้นะ
เราแค่เพ้นตามตัวอย่างนั่นแหละตามแบบ
ตามตัวอย่างฮะ กระโปรงสีเขียวขอบสีขาวไม่ให้เลอะ
ผมถือให้อาจารย์มานี่เลย
ฮะแค่นี้แค่นั้นเองฮะ
เนี่ยเราก็ดูตัวอย่างเราก็เพ้นไป
เออก็ paint ตาม
เพราะกระโปรงมันก็นูนของมันขอบมันก็นูนของมันตามแบบเลยไม่ต้องทำอะไรมาก
มัน เขามีสวยงามในตัวเขาอยู่แล้ว
อ่าก็ทำตามรูปไปเลยแล้วมันก็มีนูนต่ำนูนสูงมันไม่เลอะออกไปอยู่แล้วไงเพราะมันมีนูนมีอะไรของมัน
อืม อืม ครับอืม หรือหรือบางคนเขาบอกว่ายังไม่มีพื้นในการลงสี
โอเค ครับ
ถ้าจะหล่อแล้ว อย่างงานบางอย่างบางอย่างพ่นทอง นะทำสีสีเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ได้
อ่า
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาคำนวณเป็นไอเดียกันดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปเอากระดานมานิดนึงมาเขียนให้คุณผู้ชมดูเลยว่าธุรกิจนี้น่าทำขนาดไหนต้นทุนเรามายกตัวอย่างจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยจะเอาไปทำเป็นธุรกิจเนี่ยอันดับแรกต้องเลือกแบบก่อนเพราะว่าใหม่ๆยังไงคุณหาออเดอร์ไม่ได้แน่นอนถ้าคุณยังไม่มีตัวอย่าง
ฮะ
ฉะนั้นอาจารย์คิดว่าแบบอะไรที่แบบมันทำออกมาแล้วมันขายได้แน่ๆขายได้ง่ายๆบ้าง
ที่ติดตู้เย็น นะไอ้พวกนี้ติดเย็น
น่าจะขายได้เป็นของที่ระลึก
อ่าที่ลึกของตู้เย็น
ผมมองว่าอ่ะงั้นอาจารย์แนะนำอย่างของที่ระลึกอย่างติดตู้เย็นอย่างตัวนี้ถ้าขายจริงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบบาท
แล้วต้นทุนล่ะครับผมเนี่ยตุ๊กตาน่ารักนักแบบนี้สิบบาทครับผม
นะ สิบบาท ทุนประมาณสิบบาท ครับอืม
ฮะ
อืมฮะเพราะใช้เรซินไม่เยอะเพราะมัน
ถูกมากนะ ถูกมากนะ
บางๆ
ค่ะ
นะประมาณสิบ
นี่คือรวมสีรวมอะไรแล้ว
ครับเพราะสีมันใช้ไม่เปลือง
โอ้โห
แต่ว่าจะใช้ฝีมือครับเพราะสีจะสังเกตเนี่ยจางๆนะใช้นิดเดียว
ไม่เปลือง อืมครับผม ขายได้
อ่าประมาณนะสี่สิบถึงห้าสิบบาท
อ่าผมตีไปห้าสิบบาท
ครับ
กำไรเห็นเห็นนะสี่สิบบาท
อืม
อืม
แต่สี่สิบบาทนี่คือต่ออัน ไม่มีใครหล่อเรซินอันเดียวแน่ๆ
ครับ
อาจารย์คิดว่าแบบนี้ถ้าเราหล่อครั้งหนึ่งเนี่ยเราควรจะหล่อสักประมาณเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม
ถ้างานจริงๆก็ประมาณห้าสิบถึงร้อยก็ขึ้นก็คุ้มละ
อ่ะห้า
อืม
ใช่ไหม
สิบอันเห็นไหมอ่ะผมยกตัวอย่าง
แต่ว่าถ้าเกิดงานนี่ เราละเอียดกว่านี้นะก็ขึ้นเป็นร้อยได้
อื้อ
อืม
นะแต่ว่าต้นทุนเรซิน
หือ
ก็มันขึ้นอยู่ที่แพงเนี่ยอยู่ที่ละเอียดที่เราทำละเอียดรายละเอียดเยอะนี่อาจจะเป็นชิ้นละร้อย
อ่ะ
อืม
นะครับ
ผมสรุปง่ายๆเลย ลงทุนมาครั้งหนึ่งเนี่ยไปเรียนให้รู้ก่อนลงทุนครั้งหนึ่งค่าแบบค่าเรซินค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยถ้าคิดว่าทำแค่ห้าสิบอันเนี่ยได้กำไร สองพัน บาท
อื
สองพันบาท
ม
คุ้มไหม สองพันบาทนี่โอ้โห
คือเดี๋ยวนะแปลว่าทุนจริงๆมันไม่เท่าไหร่เองนะ ถูกไหมพี่
น้อยมากผมว่าโจทย์ของการทำเรซินเนี่ยไม่ใช่เรื่องของต้นทุนแต่เป็นเรื่องของการหาลูกค้ามากกว่าอาจารย์ถูกไหมครับ
ปริมาณ
ใช่ฮะ
เราต้องหาลูกค้าให้ได้เพราะว่าลักษณะการทำเรซินที่อาจารย์บอกผมอะจริงๆแล้วมันจะเหมาะกับการทำธุรกิจในลักษณะของการ pre-order มากกว่าที่จะไปทำแล้ววางขายเลยเพราะถ้าวางขายเลยเนี่ยเราจะขาดทุนในต้นทุนค่าแบบ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราควรจะหาออเดอร์แล้วผมบอกจริงว่าถ้าใครอยากเริ่มธุรกิจนี้ก็อาจจะมาเรียนกับอาจารย์ก่อนและที่สำคัญก็คือลองหาแบบที่ชอบแล้วก็ลองโพสต์หรือว่าขายในลักษณะออนไลน์ก็ได้และลองเสนอดูว่ามีใครอยากทำอยากให้เราทำแล้วผมว่ารับออเดอร์แบบนี้จะน่าสนใจกว่าสำหรับธุรกิจเรซินครับผม
ครับ
เนาะ
ใช่
มันคืองานศิลปะที่สามารถไปต่อยอดแล้วก็สามารถทำอะไรออกไปได้เยอะมากๆ
ฮะ
พี่พี่บุ๊กลองคิดดูนะ อันเนี้ยเราพูดกันถึงเริ่มต้นนะ แต่อย่างยกตัวอย่างเช่นไก่หรืออาหาร พวกนั้นแพงจริงๆ
พวกนี้มันคือของจำเป็นนะครับ
เครื่องมือทำมาหากินอ่ะ
ถูกต้องครับร้านอาหารต้องใช้ร้านก๋วยเตี๋ยวต้องใช้ฟู้ดคอร์ทเกือบทุกที่ต้องใช้
ใช่
ฉะนั้นจริงๆถ้าคุณฝึกทำพวกนี้ให้เป็นแล้วลองไปเสนอขายดูซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจร้านอาหารผมจะบอกเลยว่าหาคนทำยากนะครับผม
อืม
แล้วจริงๆถ้าคุณทำเป็นแล้วมารับทำพวกนี้ผมบอกได้เลยว่ารายได้ดีแน่นอน
ใช่
ใช่อ่ะขอขอบคุณนะครับผมอาจารย์บุญธรรมรัตนวงกฎนะครับผมแล้วก็น้องพิสิทธิ์พงษ์อลามเรืองสกุลครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากเราไปนะคะ
ครับผม
ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือใครคะพี่บุ๊ก
บอกได้เลยว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเป็นคนที่ถูกบูลลี่หนักมาก
โอ้โห
แต่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนคำดูถูกคำนินทาต่างๆให้เป็นพลังและยังออกไปช่วยเหลือคนอื่นอีก
โอ้โห
อ่า
สุดยอด
กับตอนที่มีชื่อว่านางฟ้าหน้าโหดโหมดอาสาครับ
เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ ในช่วง
มหาพลัง
มหาพลัง
พบกับคุณฤชวีพัฒน์จิรวัฒน์มงคลนะครับ หรือว่าพี่ก๊อฟนั่นเองครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่กอั
สวัสดีค่ะ
บ
ฟ
สวัสดีค่ะ
นี่ขอถามหน่อยว่าพี่กอฟเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ คือณปัจจุบันเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าเป็นช่างตัดผมนะ
ครับ
อืม
แล้วก็เปิดร้าน Wedding Studio ของตัวเองด้วยอยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อืม
โอ้ครับผม
เมื่อกี้เชฟบุ๊กก็บอกว่าพี่กอฟเนี่ยโดนบูลลี่หนักมากหนักขนาดไหนพี่กอฟ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่พี่เป็นเด็กเนี่ยเราเกิดมาก็กระตุ้งกระติ้งอ้อนแอนคือสมัยก่อนเราไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
แต่ทุกคนจะเรียกเราว่าตุ๊ดกระเทยอะไรพวกนี้แล้วตัวพ่อเราเนี่ยทำอาชีพขับรถสิบล้อเขาก็จะมีเพื่อนเป็นผู้ชายหมดเลย
อืม อืม
อืม
แล้วรอบบ้านเนี่ยก็จะมีญาติพี่น้องผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
อืม
พอเรามีพฤติกรรมกระตุ้งกระติ้งอ้อนแอนเนี่ย หลายๆคนเขาจะไปหัวเราะใส่พ่อแล้วพ่อเราก็ไม่พอใจ
โอ
จนหนักที่สุดเลยญาติพี่น้องที่เป็นญาติผู้ใหญ่เนี่ยเกลียดเราแล้วก็มาด่าเราว่าเราเนี่ยทำให้เสียนามสกุล
้
โอ
อืม
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะร้องไห้คือแม่เราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ได้แค่
้แรงนะ
คือจำได้วันนั้นคือเป็นวันที่เรากอดกับแม่เราก็ทำอะไรไม่ได้คือได้แค่ร้องไห้
คือเด็กๆมันเขาเรียกว่ามันจำกัดความไม่ถูกหรอกว่าสิ่งที่เราเป็นมันคืออะไรแต่รู้แต่ว่าไม่มีคนชอบเราเลยอะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ไม่มีคนชอบเราเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้การที่เราเป็นคนที่มีลักษณะกระตุ้งกระติ้งเนี่ยมันทำให้เกิดความเสื่อมเสื่อมเสียกับครอบครัวยังไง
อืม
อ่า
ได้แต่น้อยใจ
เออได้แต่น้อยใจ
อันนี้คือหมดของที่บ้านแต่ยังไม่หมดไปโรงเรียนก็โดนบูลลี่อีก
ใช่ คือตอนไปโรงเรียนเนี่ยปกติเราไปเรียนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทั่วไปเนาะมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นผู้ชายเขาก็จะเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลอะไรกัน
อ่าฮะ
ด้วยความที่เราเนี่ยตั้งแต่โตมาเราก็จะอยู่กับญาติผู้หญิงซะส่วนใหญ่
อืม
ครับ
ก็สมัยนั้นใช่ไหมเมื่อเราได้เข้ามาเรียนในมัธยมนี้เรื่องการแสดงออกมันเริ่มเด่นชัดมากขึ้นพ่อก็ยิ่งไม่พอใจ
อืม
แล้วก็มีการลงโทษคือพูดง่ายๆก็โดนกระทืบ
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อไม่รักเราแล้วล่ะก็เลยออกจากบ้านหนีออกจากบ้านไปเลยแล้วก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนที่เรายอมรับนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกก็คือ
โอ้
ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่าไปโทษเพื่อนเลยโทษเราดีกว่าที่จิตใจของเราไม่เข้มแข็งพอแล้วก็ไม่รู้จักแยกแยะสิ่งที่มันผิดหรือถูก
อืม คือด้วยความเด็กอะนะที่เขาบอ
หาทางออกนะ
ใช่
กว่าอาจจะเป็นช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะพอเรารู้สึกว่าอ่าไม่มีใครรักเราไปอยู่กลุ่มเพื่อนที่เขาอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและทำให้เราเนี่ยหลงไปง่าย
ใช่ใช่ใช่ ใช่เราก็หลงไปด้วยตอนนั้นแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำมันมีความสุขสิ่งหนึ่งคือต้องการที่จะประชดครอบครัวประมาณประมาณว่าไหนๆก็โดนด่าว่าทำให้ครอบครัวเสียชื่อเสียงก็เสียไปเลยให้เขารู้ไปเลยไม่
ๆอืม
ไม่แคร์
แคร์หรอก
ไม่มีอะไรจะเสีย
ใครเลย
เสร็จ
แล้วดีขึ้นไหมพี่ก๊อฟ
คือช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เราเริ่มไม่ไปโรงเรียนแต่เราเป็นคนที่เรียนดีมาตลอดนะสอบได้ที่หนึ่งของห้องมาโดยตลอดแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มไม่ไปโรงเรียนแม่ก็ไปตามหาเพราะเราไม่ได้กลับบ้านไปไปนอนบ้านเพื่อนแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ที่โรงเรียนนะช่วงนั้นคือทำได้มากที่สุดคือกลับบ้านไปแล้วก็ไปโกหกแม่ว่าแม่คุณครูสั่งทำรายงานนั่นนี่นู่นจริงๆแล้วครูไม่ได้สั่งแต่เรา
อ่าฮะ
อืม
ไปโกหกให้แม่น่ะเอาเงินมาให้เราแล้วเราเอาเงินไปซื้อยาเสพติด
อืม
แล้วก็คือมันบ่อยเข้าหนักเข้าหนักเข้าแม่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา จนแบบเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ตอน
ใช่ค่ะคือไปทางไหนรอบบ้านเนี่ยแม่ไปกู้หมดเลยมีคนมาทวงหนี้แม่บ้างจนแม่ไม่กล้าออกไปข้างนอก
ก๊อฟ อืม
เออ
อ่ะก็ทำให้เต็มที่
อันนี้ก็ เรื่องความเกเรอย่างหนึ่งแล้วแล้วก็โดนที่ความเกเรตรงนี้มันเกิดมาจากการโดนบูลลี่และตอนนั้นน่ะพอถูกบูลลี่ปุ๊บหาทางออกในแบบที่ผิด
ใช่ ใช
ในส่มัยเด็กๆเรียกว่าผิด
ใช่
อืม
แต่ว่าเรื่องบูลลี่พี่ยังไม่หมดนี่เห็นเขาบอกยังมีเรื่องอะไรแบบรอยสักก็โดน
ยังยัง ใช่ใช่
ครับโดนโดนว่ายังไงบ้างครับรอยสัก
คือหลังจากนั้นพอเราโตมาเนี่ยเราก็เห็นมีช่วงหนึ่งที่แม่ป่วยแล้วเราก็เลยเอ่อเห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะเราเนี่ยแหละทำให้แม่เครียดเราคิดมากจนเป็นเนื้องอกทับเส้นประสาทตาณปัจจุบันนี้แม่พี่มองไม่เห็นข้างหนึ่งนะ
อือหือ
โอ
เออวันหนึ่งที่เห็นแกถูกเข็นออกมาจากห้องผ่าตัดมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงทำตัวไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเราน่าจะอยู่ดูแลแม่ได้แล้วนะหลังจาก
้
อืม
นั้นก็คือหันหลังให้กับเรื่องไม่ดีแล้วก็ไปทำงาน
เปลี่ยนเลย หักดิบ
อืม จุดเปลี่ยนเลย
ใช่ ก็คือก้าวออกมาจากเรื่องที่ไม่ดีเหล่านั้นแล้วก็คือหายจากวงโคจรไปเลย
พอเรารู้ตัวว่าเราทำผิดต่อแม่เนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงเรื่องแบบนี้เวลามันทำแล้วมันเจ็บปวดแค่ไหนที่เราแบบโกหกแม่ในวันนั้นที่เรารู้สึกอะ
ทุกวันนี้มีความรู้สึกว่า เราไม่สามารถที่จะเข้าไป แก้ไขเรื่องราวในอดีตได้แต่รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งคือไม่ใช่เจ็บปวดเฉพาะที่เราทำกับแม่ ยังหมายถึงครอบครัวคนอื่นด้วยในสมัยนั้นเนี่ยเราไม่ได้แค่เสพอย่างเดียวเรายังเป็นผู้ค้าด้วย
อืม
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าคนที่มาซื้อยาเสพติดจากเราอ่ะบางคนอาจจะเป็นลูกคนเดียวเขาเสพยาเขาซื้อยาจากเราไปเขาโดนจับถูกดำเนินคดีหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม อืม
หรือว่าคนเหล่านั้นน่ะไปฉกชิงวิ่งราวไปปล้นสะดมเอาเงินของใครมาหรือเปล่าซึ่งมันเป็นการสร้างบาปไม่
อืม
ต่อต่อไปเนาะ
รู้จักสิ้นสุด
เนี่ย
ใช่คือทุกวันนี้รู้สึกบาปมากเลยอ่ะ
อยากให้ ครับ อยากให้น้องๆฟังเอาไว้ใครที่แบบว่ากำลังมีปัญหาทางบ้านและคิดจะเลือกทางเดินที่ผิดนะ
ใช่
จริงแล้วการเลือกทางเดินที่ผิดไม่ใช่ทางแก้ปัญหาเลยนะ
ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาค่ะ
สุดท้ายจริงๆแล้วกลับมาเสียใจหนักกว่าเดิม
มากกว่าเดิมมันเป็นตาบาปจนทุกวันนี้
อืม
พี่ก๊อฟไอเข้าใจแล้วเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟพยายามจะหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด
ใช่
เพื่อที่จะกลับมาตั้งต้นใหม่เพื่อแม่
คือเราก็เลยไปเรียนทำผมดีกว่าแล้วพอเราไปเรียนเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจารย์ก็พาเราไปตามชุมชน เพื่อไปฝึกทักษะการตัดผมนั่นนี่นู่นทีนี้เราก็เลยได้มีโอกาสเปิดใจคุยกับอาจารย์ที่สอนอาจารย์ก็พาเราไปวัดเลยค่ะพาเราไปวัดไปนั่งสมาธิไปทำบุญทำทุกอย่างให้เราเนี่ย
หมายถึงเล่าเรื่องที่ความทุกข์ที่เรามีอืม
ใช่ใช่แล้วอาจารย์เขาเลยรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามัวแต่หมกมุ่นเรื่องราวที่มันผิดหวัง เราคงไม่มีสมาธิที่จะที่จะ create ทรงผมให้กับลูกค้าได้หรอกจนความรู้สึกของเราที่มันร้อนๆอยู่มันค่อยๆเย็นลงมาเรื่อยๆเย็นลงมาเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มชอบอาชีพนี้มาโดยที่เราไม่ตั้งตัว ในขณะที่เราเริ่มชอบอาจารย์ก็พาไปออกหน่วยตามที่ต่างๆตามชุมชนเพื่อไปฝึกตัดผม
ครับ
ค่ะ
พอเราออกไปเสร็จปุ๊บ วันหนึ่งเนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเดินมาเขาบอกว่าอาจารย์คะช่วยส่งลูกศิษย์อาจารย์ไปตัดผมให้แม่หน่อยค่ะ แม่อยู่ในบ้านไม่สบาย คือตอนนั้นน่ะทุกคนไม่มีใครตัดผมเป็น
เออ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่มีใครกล้าไปฉันไปเอง
เออ
เออคือ
ลองไปดู
ลองไปดูเพราะเขาบอกว่าแม่ไม่สบายคือไม่อยากออกมาข้างนอกในขณะนั้นเราไม่รู้หรอกคำว่าไม่สบายมันเป็นยังไงเราคิดว่าคงปวดหัวตัวร้อนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากออกมาเจออากาศข้างนอกมันร้อนเราก็เดิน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 ตามผู้หญิงคนนั้นไปเสร็จปุ๊บพอถึงบ้านเราอ่ะไม่เคยเห็นผู้ป่วยติดเตียงเลย
อ่า อ๋อ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แล้วพอเราตัดเสร็จปุ๊บคุณยายก็น้ำตาไหลคือเราไม่รู้ว่ายายน้ำตาไหลเพราะว่าเราทำให้เขาเจ็บไหมก็เลยถามว่าพี่ครับพี่ยายยายร้องไห้ยายเป็นอะไรหรือเปล่าหนูทำให้ยายเจ็บไหมอะไรเงี้ยลูกของยายก็เลยบอกว่า แม่ไม่ได้เจ็บหรอกแต่แม่คงดีใจที่มีคนแปลกหน้ามาตัดผมให้โดยที่ไม่รังเกียจแกเลยอะหลังจากวันนั้นที่ไปตัดผมให้คุณยายท่านนั้นแล้วเนี่ยเราก็เดินออกมาด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็บอกเพื่อนๆในกลุ่มว่าเฮ้ยต่อไปใครมีญาติพิการหรือป่วยติดเตียงบอกนะเว้ยเดี๋ยวไปตัดผมให้ฟรี
อันนี้เป็นจุดเริ่มที่บอกว่าเป็นจิตอาสาแล้ว
ใช่ค่ะ
แอร์อยากให้พี่กอล์ฟอะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
ค่ะ
สำหรับใครคนไหนก็ตามที่กำลังโดนบูลลี่
ค่ะ
รู้สึกท้อแท้กำลังอยากทำดีแต่
อืมมีแต่คนแบบมาว่าเวลาเราทำดี
เหมือน เออ
ค่ะ
สร้างภาพอะไรอย่างเงี้ย
มีคนไม่เห็นค่า
เนี่ยลองฝากให้กำลังใจเขาหน่อย
คืออยากจะให้ทุกๆคนนะคะก้าวข้ามผ่านคำพูดเหล่านั้นไปให้ได้การทำความดีมันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ง่ายถ้าเรากำลังใจไม่เข้มแข็งพอ
อืม
นะอยากจะให้ทุกๆคนในสังคมเนี่ยนำเมตตาธรรมที่มันอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะการทำความดีเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเสมอไปเหมือนที่พี่บอกนะเมื่อเราทำความดีแล้วคนที่ได้รับความสุขนั่นก็คือตัวเรานั่นแหละ
อืมและนี่ก็คือพี่กอล์ฟของเรา
สุดยอดเลยครับนี่เลยสมคำล่ำลือจริงๆนะแล้วฟังแล้วเป็นคนที่แบบเจออะไรมาเยอะมากแต่ว่าเล่าทุกอย่างแล้วดูมีความสุขดูสนุกสุดยอดจริงครับสมชื่อของเขาเลยครับอันนี้อ่
ใช่ ใช่ อืม
นางฟ้าหน้าโหดเหรอ
า
อ่า
มีหลายชื่อไหมมีนางฟ้าหน้าโหดนางฟ้าซาลอน
<laughs> มีอะไรอีก
นางฟ้าซาลอนไงที่คนจะรู้จักกับเราเนี่ยคือในในนามของนางฟ้าซาลอนนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีเพจนางฟ้าซาลอน
อ่า อ่ะ
เอ่อจะมีคนติดตามอยู่ประมาณ
บอกชื่อแล้ว
สามแสนกว่าคน
อ่
อืมเยอะ
มันณปัจจุบันมีเพจปลอมด้วยนะเพจของนางฟ้าซาลอนเนี่ยจะมีคนติดตามอยู่ประมาณ
า
สามแสนกว่าคนนะฮะแล้วก็จะมีกิจกิจกรรมที่เราทำประจำทุกวันอยู่แล้ว
ครับ อืม
ลองเลื่อนเลื่อนดูนะก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นตัวจริง
อ๋อตัวจริงตัวจริงต้องมีข้อมูล
ใช่ ต้องมีข้อมูลแล้วก็เราจะมีผลงานการแต่งหน้าทำผมแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้วยถ้าอยากรู้ว่าเป็นตัวจริงตัวปลอมโทรวิดีโอคอลมาได้เลย
อืม อ่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้วิดีโอคอลได้เลย
เอออันน่าน่าน่า
วิดีโอคอลมาได้เลยค่ะบางคนเขาสับสนไงเราก็เลยแบบวิดีโอคอลมาเลยค่ะตัวจริงค่ะหัวโล้นอย่างนี้ค่ะ
เออ เออน่ารัก
อ่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ก๊อฟฤชวีพัฒน์จิรวัฒน์มงคลมากๆครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
พี่กอมากๆ
ค่ะขอั
บ
ค่ะ
บคุณค่ะ
วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะแต่ว่าน่าเสียดายมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการยอดคนมหางาน
อิ่ม ยอดคนมหางา นช่วงเวลาเรียนรู้เพิ่มเสริมอาชีพ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การทำความดีมันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ง่ายถ้าเรากำลังใจไม่เข้มแข็งพอ
ยอดคนมหางาน